สปริงวาล์วอ่อนหรือแข็งอันไหนแรงกว่ากัน ฟังครับผมนะครับหลายๆคนถามมาว่าเรื่องของสปริงวาล์วนั้นมีหน้าที่ทำเอ่อควรจะไล่แบบไหนแล้วมันมีหน้าที่ยังไงนะครับเสือก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องของสปริงวาล์วเนี่ยนะฮะนะครับผมเป็นเรื่องที่จริงๆแล้วทุกคนจะต้องเรียนรู้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าสปริงวาล์วอ่อนหรือแข็งนั้นอ่อนไปไม่แรงแข็งไปก็ไม่แรงนะครับเพราะอะไรนะครับเราต้องมารู้กันก่อนว่าสปริงวาล์วมันมีหน้าที่อะไรทำอะไรก่อนก่อนที่จะเอาสูตรไปนะครับเสือนะครับสปริงวาล์วนะครับมีหน้าที่ดึงวาล์วกลับให้ทันดึงวาล์วกลับให้ทันนะครับนะครับผมตามตามเอ่อตามคำสั่งของแคมนะครับเพราะฉะนั้นเสือนะครับถ้าสปริงวาล์วเรามันอ่อนเกินไปนะครับวาล์วลึงกลับไม่ทันจะทำให้เราสูญเสียแรงอัดนะครับเสือหรือว่ามีการดันแรงอัดนะครับย้อนมาแถบไอดีได้เพราะฉะนั้นเสือนะครับถ้าสปริงวาล์วอ่อนเกินไปวาล์วอาจจะลอยนะครับวาล์วลอยก็คือหมายความว่าวาล์วกลับไม่ทันอาจจะชนกับหัวลูกทรงลูกสูบได้เพราะฉะนั้นก็ต้องไล่สปริงวาล์วให้อยู่ในระดับที่ปานกลางส่วนสปริงวาล์วที่ไล่แข็งเกินไป นะครับมันจะทำให้นะครับดึงกำลังเครื่องยนต์ดึงกำลังเครื่องยนต์มันดึงกำลังยังไงนะครับทุกคนลองเอามือเนี่ยไปหมุนหม้อเล่ดูนะครับหมุนหม้อเล่ดูนะครับเสือถอดหัวเทียนออกแล้วหมุนหม้อเล่ดูครับนะครับช่วงจังหวะที่แคมยังไม่สั่งงานให้กระเดื่องวาล์วกดวาล์วนะครับเสือมันจะรู้สึกเบาๆมือเวลาเราหมุนหม้อเล่มันจะเบาๆมือแต่เวลาไปถึงจุดจุดหนึ่งที่แคมนั้นนะครับสั่งให้กระเดื่องวาล์วนั้นกดวาล์วลงนะครับเสือเราจะรู้สึกมันตึงๆมือแน่นอนครับถ้ารถคันไหนมันตึงมากกว่าหรือสปริงวาล์วที่มันแข็งมากเกินไปมันจะทำให้นะครับดึงกำลังเครื่องยนต์ไว้เพราะฉะนั้นเสือถ้ามันดึงกำลังเครื่องมากๆปุ๊บรถกำลังรถมันจะหายเพราะฉะนั้นเวลาเราจะไล่รถนะครับเสือ สปริงวาล์วเราต้องไล่อยู่ที่กลางๆนะครับทีนี้หลายๆคนจะถามว่าเฮ้ยมันมีสูตรไหมที่จะไล่สปริงวาล์วกลางโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือตัวละเกือบหมื่นนะครับจริงๆแล้วนะครับสปริงวาล์วเนี่ยเวลาเราจะไล่นะครับเวลาเราจะไล่นะครับมันมีวิธีไล่อยู่ เราก็ต้องรู้ก่อนว่านะครับอาการของสปริงวาล์วอ่อนนั้นมันเป็นแบบไหนสปริงวาล์วแข็งนั้นมันเป็นแบบไหนใช่ไหมเสือนะครับเพราะฉะนั้นฟังให้ดีนะฟังให้ดีนะสปริงวาล์วอ่อนจะมีอาการร้องวัก หรือกรอกวักออกปากขบูออกปากเรือนเลยนะครับถ้าแถบไอเสียนะสปริงวาล์วอ่อนเกินไปมันจะมีเสียงเพาะเพาะออกออกปลายท่อเพาะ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 เป็นเสียงที่แปลกๆมากเป็นเสียงที่มันคล้ายๆเป็นลมเพาะเพาะเพาะออกปลายท่อนั่นคือแถบไอเสียที่สปริงวาล์วอ่อนเกินไปแต่แถบไอดีเนี่ยนะครับเสือนะจะฟังได้ง่ายฝ่าเวลาเราลากเกียร์ไปปุ๊บเนี่ยหรือเบิ้ลเครื่องเนี่ยมันจะมีเสียงแวะออกปากเรือนเลยหรือปากขบูเลยเพราะฉะนั้นนั่นคืออาการของสปริงวาล์วอ่อนทีนี้นะครับอาการของสปริงวาล์วที่มันแข็งเกินไปเป็นแบบไหนรถที่นะครับกำลังเอ่อรถที่แบบว่าลึกๆนะครับรถที่มันลึกๆลึกมากๆนะครับไม่มีเสียงแวกไม่มีเสียงอะไรเลยแต่รู้สึกว่ารถกูเนี่ยนะมันท้ายมันยืดมากนะครับโอ้โหกว่าจะมาเนี่ยมันช้ามากแล้วมันลึกมากเลยกว่าจะสุดนะครับเสือนั่นคือให้ตีว่านั่นคือรถที่สปริงวาล์วแข็งเกินไปนะครับสปริงวาล์วที่มันแข็งเกินไปก็ลดสปริงวาล์วลงนะครับเดี๋ยวผมจะให้สูตรเล็กๆน้อยๆวิธีการไล่สปริงวาล์วนะครับควรจะใส่สปริงวาล์วให้แข็งไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัย ถ้าสปริงวาล์วที่มันแข็งนะครับ จะทำให้วาล์วมันไม่ลอยนะครับวาล์วไม่ชนง่าย เพราะฉะนั้นให้แข็งไปก่อน ลากให้ยาวไปก่อนนะครับ เสือแล้วค่อยนะครับทำให้สปริงวาล์วมันอ่อนลงอ่อนลงโดยการเจียโดยการตัดนะครับ เสือแล้วแต่เลยจะเจียหรือจะตัดกันอะไรก็ตามนะครับผมนะครับทำให้มันอ่อนลงค่อยๆอ่อนลงอ่อนลงอ่อนลง อ่อนจนมีอาการแวกร้องออกปากเรือน พอมีอาการแวกออกร้องออกปากเรือนเราต้องหยุดทันทีนะครับ เสือคือเราเลย limit แล้วพอมันแวกนะครับ เสือให้หาแหวนรองสปริงวาล์ว ให้หาแหวนรองสปริงวาล์วให้มันแข็งขึ้น ค่อยๆลองทีหน่อยทีหน่อยให้มันแข็งขึ้นแข็งขึ้น เราจะได้ระดับสปริงวาล์วที่อยู่ระดับตรงกลางของกับของเครื่องยนต์เรานะครับ เสือทีนี้นะครับ หลายๆคนเนี่ยเวลาไล่สปริงวาล์วเนี่ยนะครับ เสือก็จะเน้นอ่อนไปหรือไม่ก็แข็งไป ผมแนะนำว่าให้อยู่ตรงกลางให้ได้นะครับ เสือไล่ให้อยู่ตรงกลางให้ได้นะฮะถ้าเราไล่ไม่อยู่ตรงกลาง เราจะทำให้รถมันจะทำให้รถเนี่ยนะสปริงวาล์วอ่อนไปทำให้รถหยุดได้มีการแวกนะครับ เสือหรือว่าแข็งเกินไปจะทำให้รถเนี่ยมันมันด้านนะครับ เสือรถมัน ดึงกำลังเครื่องยนต์นะครับ ก็ลองเอาสูตรนี้ไปสูตรนี้ไปนะครับ เสือก็ถือว่าเป็นสูตรหนึ่งที่ผมใช้ไล่ตอนที่ผมไม่มีเครื่องมือวัดสปริงวาล์วนะครับ ความแข็งของสปริงวาล์ว เป็นเป็นเป็นเทคนิคเทคนิคหนึ่งนะครับ คือไล่ให้แข็งไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยลดให้มันอ่อนลงนะครับ แล้วก็เอ่อถ้าถามถ้าจะยกตัวอย่างรถสปริงวาล์วแข็งรถอะไรดี ผมบอกเลยรถเดิมๆนั่นแหละสปริงวาล์วแข็งรถเดิมๆที่ออกจากศูนย์มาสปริงวาล์วมันแข็งนะครับ เสือที่เขาต้องทำให้แข็งมาจากศูนย์เพราะว่าจะเอ่อมันจะต้องใช้งานนานมากหลายปีนะครับ เสือรถเดิมๆเวลาเราบิดไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่ารถมันจะขึ้นช้าๆขึ้นช้าๆแน่นอนครับ เสือสปริงวาล์วมันจะแข็งนั่นคือรถที่ออกจากศูนย์มาคือสปริงวาล์วมันแข็งอยู่แล้ว เพราะว่าค่าของศูนย์เขาจะทำให้แข็งไว้เพื่อเพื่ออะไรเพื่อให้นะครับ ระยะการใช้งานเนี่ยมันยาวนานขึ้น แต่ทีเนี้ย นี่คือสูตร แต่ทีเนี้ยถ้าเราจะทำรถเดิมๆให้มันแรงทำยังไง ผมแนะนำฮะ เจียสปริงให้อ่อนลงอ่อนลงหรือหาสปริงวาล์วแต่งไปใส่นะครับ เสือสปริงวาล์วแต่งไปใส่ ให้มันอ่อนลงอ่อนลงให้มันอยู่ระดับที่พอดี ไล่แบบที่ผมไล่ นี่คือสูตรมันครับ เสือวิธีไล่แบบบานๆนะครับ เสือถ้าชอบก็กดหัวใจฝากไลค์ฝากแชร์และคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ เสืออยากให้ผมมา บอกสูตรอะไรก็นะครับก็ บอกมาละกันนะครับ ถ้าผมมีเวลาทำเดี๋ยวจะทำให้ นี่แค่เรื่องของสปริงวาล์วนะครับนะครับผม โอเค สวัสดีครับ